อาจารย์ไม่ได้มองว่าคนที่สำเนียงไทยเนี่ยจะไม่สามารถสื่อสารได้รู้เรื่องนะคะ อาจารย์ว่าดูมีเสน่ห์ด้วยซ้ำที่เราจะพูดสำเนียงไทยค่ะ แต่ต้องสื่อสารให้ถูกวงค่ะ ว่าวงวิชาการวงทั่วไปหรือวงวงเพื่อการสื่อสารต้องแยกให้ออก อันนี้สำคัญที่สุด ไม่งั้นเราจะไม่กล้าฝึกภาษาอังกฤษเลยว่า เฮ้ย เราพูดออกมาเดี๋ยวเราพูดผิด ซึ่งตรงนี้มันเป็นการกำลังด้อยค่าตัวเองว่าเราไม่มีความสามารถ ให้เราทำในแบบของเราทำด้วยความภูมิใจของเราที่จะทำให้ตัวเราดีขึ้นอะพอแล้วค่ะ อาจารย์มองว่าแค่นั้นพอในเรื่องของการฝึกภาษา วัตถุประสงค์มันมีอยู่แค่การสื่อสารเท่านั้น อย่าใช้ภาษาไปตีหน้าตีหน้าใครว่าเขาไม่เก่ง อันนี้อย่าใช้เด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะจบต่างประเทศ หรือคุณเป็นจบสูงสูงมาก็ตามอาจารย์มองแบบนั้น ต่อให้อาจารย์จบปริญญาเอกมา อาจารย์ก็ไม่ได้บอกว่าอาจารย์พูดภาษาอังกฤษได้เก่งนะคะ เพราะอาจารย์ใช้แต่ภาษาไทย ฉะนั้นถามว่าจะพูดยังไงก็ต้องเตรียมอะค่ะ เตรียมตัวดีๆแล้วไปพูดนะคะ มันก็จะทำได้ดีค่ะ แต่ถ้าจะให้พูดปุบปับก็พูดสื่อสารได้ตามปกติที่จะพูดได้นั่นแหละนะคะนี่ตรงไปตรงมาเลย ไม่ไม่โกหกอะค่ะว่าตัวเองพูดภาษาอังกฤษแบบเหมือนเจ้าของภาษาไม่ต้องไปสนใจใครค่ะ แต่ถ้าเรามีทุนจำกัดนะคะทุกคนสามารถทำได้ดีที่สุดคือการเตรียมตัวด้วยตัวเอง ดังนั้นตัวอาจารย์ไม่ได้สอบผ่านเนติบัณฑิตเลยนะคะ อาจารย์สอบผ่านแค่ขาเดียวคือวิธีพิจารณาความแพ่งค่ะ ตัวเดียวค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะสอบศาลอัยการอยู่แล้ว เพราะว่าอยากเป็นอาจารย์นะคะ อันนี้เป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกัน อังกฤษกฎหมายเลยในสนามสอบต่างๆ ออกข้อสอบแปล ซึ่งคุณต้องแปลให้ได้เป็นประโยคนะคะ เฉพาะเนติบัณฑิตเท่านั้นที่แปลคำศัพท์นะคะ ถ้าแปลเป็นวิชาชีพที่สูงขึ้นจะแปลเป็นประโยคทั้งนั้น และข้อสอบจะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ลูกศิษย์อาจารย์ไปสอบผู้ช่วยพิพากษากับอัยการผู้ช่วยเล่าให้ฟังว่า การสอบโอเค ฉันจำคำศัพท์ได้ ตอบคำศัพท์ได้อย่างเดียวอาจจะไม่ได้ทางกรรมการกำหนดไว้ตามธงคำตอบด้วยอะค่ะ ค่อนข้างยากขึ้นในการตรวจ แม้จะจำคำศัพท์ได้ แต่ถ้าคุณแปลไม่ตรงประโยคคุณอาจจะไม่ได้คะแนนเลยก็ได้ และการสอบผู้ช่วยพิพากษาปัจจุบันเนี่ยอังกฤษหรือว่าข้อสอบใดๆ จะไม่ใช้ ศูนย์จุดห้า คะแนนแล้ว เขาให้เป็น หนึ่ง คะแนนหมดแล้วสำหรับข้อสอบกฎหมาย เห็นไหมคะ ทักษะที่ใช้ภาษาอังกฤษ ในใช้ภาษาอังกฤษ ในการสอบกฎหมายเนี่ยสามารถสรุปได้เป็นสนามต่างๆ ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มหนึ่งปริญญาตรี ก็ถ้าเป็นองค์กรวิชาชีพเนี่ยอะเริ่มต้นจากพื้นฐานเนติบัณฑิตอ่าอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือทนายความ อันที่สามคือผู้ช่วยพิพากษา อันที่สี่ก็คืออัยการผู้ช่วย อันที่ห้าคือพนักงานคดี พนักงานคดีปกครอง หรือพนักงานคดีปกครองปฏิบัติการ กลุ่มนี้มี English for Lawyers ทั้งสิ้น การแปล เน้นการแปล การแปลต้องแปลให้เป็นภาษากฎหมายด้วย ถ้าแปลเป็นไทยนะจำไว้ และอังกฤษที่ใช้ก็ต้องเป็นอังกฤษที่เป็นทางการและเป็นคำเฉพาะ และพยายามจับใจความในการแปลเป็นหลัก คือไม่จำเป็นต้องแปลทั้งหมด เพราะเวลาจำกัดให้แปลเป็นหลักเอาไว้ และพยายามจำโครงสร้างที่เราจำแม่นๆสำหรับการเตรียมตัวในการสอบนะคะตัวอย่างที่อยู่ในส่วนของแหล่งข้อมูลที่จะไปอ่านได้ ก็สามารถเตรียมได้จาก องค์กรผู้จัดสอบ เขาก็จะมีเพจของเขา มี TikTok ของเขา หรือมีส่วนของ เว็บไซต์ของเขาต้องไปตามอยู่เป็นประจำ แล้วก็จะมีข้อมูลที่เขาทำงานในด้านของสำนักงานการต่างประเทศของศาลยุติธรรมไปตามเลย เขาจะมีเอกสารที่แจกฟรีอยู่ ให้ไปตามที่เว็บไซต์ของ ศาลยุติธรรม แล้วไปดูที่สำนักงานการต่างประเทศของสำนักงานศาลยุติธรรม เขาจะมีเอกสารเผยแพร่จากสำนักงานการต่างประเทศเอามาออกข้อสอบ reading นะคะ เกี่ยวข้องกับคดีคดีหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวว่างๆเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนอัยการหรืออัยการสูงสุดก็ไปตามที่สำนักงานอัยการสูงสุด ก็จะมีงานการต่างประเทศของเขา คือวิเทศ แล้วก็ส่วนของอัยการจุลสารประชาคมอัยการอาเซียน อันนี้จะอยู่ในเว็บไซต์เลยนะคะ ให้ไปตามของสำนักงานอัยการสูงสุด อัยการนิเทศนะคะ จะเป็นกลุ่มที่สามารถดูเทรนด์ได้ แต่ว่า จุลสารประชาคมอัยการอาเซียนเคยถูกเอามาออกข้อสอบแล้วในสนามใหญ่อะค่ะ เกี่ยวข้องกับผู้อพยพโยกย้ายถิ่นอย่างเงี้ย แล้วก็การเขาเรียกว่าการกลุ่มการค้ามนุษย์ในกลุ่มผู้อพยพโยกย้ายถิ่น อันนี้เคยออกมาแล้วยากมากเลยค่ะ แต่ถ้าใครตามวารสารนี้จุลสารนี้เป็นประจำก็พอจะทำข้อสอบได้อยู่สำหรับอัยการผู้ช่วยนะคะ สำหรับในส่วนของสำนักงานศาลปกครองให้เลือกไปที่ สำนักเว็บไซต์ของสำนักงานศาลปกครองที่เป็น English version เป็นภาคภาษาอังกฤษเขาจะมีคำพิพากษาคำวินิจฉัยของศาลปกครองเนี่ยแปลเป็นอังกฤษเอาไว้เป็นบางคดี ซึ่งมันสามารถเอาไปใช้ในการเตรียมสอบได้ แล้วก็อธิบายองค์กรภาษาอังกฤษ บทบาทหน้าที่ของ ศาลปกครองอย่างเงี้ยมันก็สามารถเอามาใช้ได้ ผู้ฟ้องคดี ผู้ถูกฟ้องคดี ใช้ plaintiff กับ defendant เหมือนกัน แต่ว่าพอแปลเป็นไทยเนี่ย plaintiff จะแปลว่าผู้ฟ้องคดี ส่วน defendant ก็จะแปลว่าผู้ถูกฟ้องคดีอย่างเงี้ยค่ะคำเวลาแปลเป็นไทยก็อีกความหมายหนึ่ง